you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're irresponsible, too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take us though you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'ma make my move i'ma make it soon and i'll do it cause it's what i wanna fucking do cause all these opinions and all these positions they come in in millions they block in your vision but no you can't listen that shit is all fiction cause you hold the power as long as you're dreaming ก่อนจะเข้ารับชมรบควรกดไลค์กดแชร์กด s u b สไคร b ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมง,งานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสิุดการรอคอยนะครับสำหรับพักเท้าสร้างงานสแตนเลสน,นะครับตัวนี้เราจะทำมาอยู่ประมาณ4รุ่นนะครับนี่มันจะเป็นงานสแตนเลสแบบนี้นะนี่คือวัสดุสแตนเลสน,นะไม่ไม่ใช่ไทเทเนียมนะแต่สีมันจะเหมือนไทเทเนียมนะครับ แต่ไม่ใช่ไทเทเนียมนะครับตัวนี้เป็นพักเท้าสร้างงานสแตนเลสแท้เกรด304นนะครับตัวนี้ความหนาพิเศษนะครับตัวนี้ใช้ความหนาพิเศษ4ี่มิลนะครับตัวนี้เป็นฟันปลาครับเป็นฟันปลาแต่ว่าฟันเป็นฟันแบบไม่คมนะครับตัวนี้เราทําการลบคมนะครับกลมหัวตรงนี้แล้วครับลบคมกลมหัวตรงนี้ละเพื่อไม่ให้กัดรองเท้าเรานะครับตัวนี้สามารถสามารถเอ่อเหยียบได้เต็มเท้านะครับ หลังจากที่ติดตั้งตัวนี้แทนตัวเดิมนะครับจะมีความมั่นใจในการขับขี่เพิ่มขึ้นอีก30-40%เนี่ยแล้วแต่โคดขี่อีกทีนะครับตัวนี้เป็นของรุ่น CF 250L นะครับแล้วก็สามารถใส่กับ CF 300L ได้นะครับเป็นงานตรงรุ่นนะครับสามารถใช้สปริงสลักเดิมได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นพักเท้างานสร้างนะครับตัวนี้เราจะสร้างขึ้นเกตให้นะครับตัวนี้เราเชื่อมแบบหนาๆนะครับเชื่อมเป็นระบบเชื่อมอาร์กอนเหมือนที่เชื่อมโคเวียงนะครับ ตัวนี้เป็นระบบเชื่อมอ์กอนครับนี่แบบนี้นะครับเราจะขึ้นเกตงานสวยๆเนียนๆแบบนี้ให้นะครับพักเท้าเป็นผิวยิงรายนะไม่ใช่ย้ํานะอยากเข้าใจบีนะไม่ใช่ไทเทเนียมนะครับตัวนี้เป็นงานสแตนเลสนะครับแต่ว่าทําพื้นผิวให้ใกล้เคียงเหมือนไทเทเนียมนะครับตัวนี้จะเป็นงานสแตนเลสเกรด304นะครับตัวนี้ตรงรุ่น c i f นะครับนี่เราจะมีตอนนี้เราจะมีอยู่3 4รุ่นนะครับ นี่ตัวนี้เป็น CF250 และก็300นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นของรุ่น KX140 l นะครับ140เท่านั้นนะครับตัวนี้เป็นของ KX140 นะครับไอลักษณะขนาดชิ้นงานครับใกล้เคียงกันหมดนะครับเพราะว่ามันเป็นบอดี้เดียวกันนะครับแต่ว่ามันจะแตกต่างกันที่หูนะครับว่าเราจะไปใส่รุ่นไหนครับเราทําการแปลงหูตัวนี้นะครับตัวนี้ทําการสร้างหูตรงรุ่นสําหรับ KX140 นะครับตัวนี้ตัวนี้จะเป็นพักท้าสแตนเลสเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็สามารถจับเข้าใส่ประกอบติดตั้งได้เลยครับโดยใช้สลักเดิมแล้วก็สปริงเดิมนะครับวัสดุเป็นสแตนเลสนะครับงานเชื่อมสวยๆแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นงานเชื่อมขึ้นเกตโดยใช้เครื่องเชื่อมอาร์กอนครับโดยใช้ช่างเฉพาะทางพิเศษนะครับตัวนี้สามารถติดตั้งในเคียเอ็กซ์ได้เลยสปริงก็ใช้ตัวเดิมสลักก็ใช้ตัวเดิมนะครับตัวนี้สําหรับเคียเอ็กซ์แบบตัวนี้อ่าใส่ WR155 ได้ด้วยนะครับเคเอ็กซ์จะใช้กับ w r 1 5 5ได้นะครได้ นี่อีกหนึ่งรุ่นนะครับนี่แล้วก็จะมีของ C ีเอ้กเอ็กลเอนะครับเอ้ไม่ใช่ตัวนี้ก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็น K L X 2ล0นนะครับตรงรุ่นนะครับแต่อันนี้เป็นงานสร้างตรงรุ่นนะครับงานหนาสี่มิลนะครับ K อ็กลเอ็กสอนนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ลักษณะชิ้นงานจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นี่ ตัวนี้ตรงรุ่น230นะครับใช้สปริงเดิมสลักเดิมสับจับใส่ประกอบเข้าไปได้คนระับเพราะว่าของเดิมแป้นเหยียบมันเล็กนะครับมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ2นิ้วนะครับตัวนี้เพิ่มมาอีก2นิ้วนะครับก็จะกลายเป็นแป้นเหยียบที่ใหญ่ครับตัวนี้ก็สามารถติดตั้งแทนของเดิมได้เลยนะครับเพื่อเสริมความมั่นใจในการขับขี่นะครับสามารถสร้างความมั่นใจในการขับขี่ขึ้นมาได้อีก30-40%นตะครับตัวนี้นะครับใช้สปริงเดิมสลักเดิมครับตัวนี้ตรงรุ่น KX 230นะครับทั้งหมดท สารุ one one. ่นที่มีนะแต่ใส่ได้ใส่ได้5รุ่นนะครับ5รุ่นก็คือรุ่นที่1นะครับตัวนี้ของ CF นะครับ250แล้วก็300 L นะครับตัวนี้ใส่ด้วยกันได้ครับตัวนี้เป็นของ KLX 140นะครับ G หรือ r f ใส่ด้วยกันได้นะครับแต่ว่าสามารถใส่กับ WR 155ด้วยนะครับตัวนี้สามารถใส่กับ WR 1 5 5ส่วน k x 230นะครับตัวนี้เอ่อปกติจะเป็นงานส่งออกนะครับเป็นงานส่งออกนะครับ ที่เป็นคนข้างนอกเขามาสั่งนะครับตัวนี้ก็จะส่งต่างประเทศนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเค x 23นะเพราะว่าบ้านเขานิยมใช้เค X3 ็มูนมากนะครับตัวนี้เป็นงานพักเท้าสร้างนะสแตนเลสนะหนาสี่มิลนะครับนะผิวก็เป็นผิวผิวเหมือนไทเทเนียมนะแต่ไม่ใช่ไทเทเนียมนะแจ้งก่อนนะบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะว่าเป็นไทเทเนียมนะครับโอเคครับตัวนี้เป็นงานสแตนเลสเกรด3ามนะครับไม่ขึ้นสนิมร้อยเปอร์เซ็นวัสดุที่มันดีกว่าเหล็กนะครับก็ขยับขึ้นมาเป็็นนนนตััวี้นะครรบเป สแตนเลสนะครับข้อดีของมันก็คือ1ไม่ขึ้นสนิมนะครับข้อ2คือมันแข็งและก็เหนียวกว่าเหล็กนะครับถ้าเป็นวัสดุเหล็กก็คือมันจะความแข็งมันจะน้อยกว่าสแตนเลสครับแต่ก็ถือว่าเป,เป็นความแข็งของเหล็กนะครับแต่ถ้าต้องการความแข็งแรงมากกว่านั้นก็แนะนําเป็นสแตนเลสตัวนี้นะครับมันจะมีความแข็งมากกว่าเหล็กแล้วก็มีความเหนียวมากกว่าเหล็กแล้วก็ที่สาคัญค,คือมันจะไม่เป็นสนิมนะครับแล้วก็เวลาผิวในการเชื่อมวันก็สีสันสวยงามแบบนี้นะครับโอเคนะครับสําหรับท่านที่รอคอยท่าทาวสร้างสแตนเลสตอนนี้เราทํามาให้แล้วนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับสินค้ามีพร้อมจําหน่ายนะครับตอนนี้มีพร้อมส่งตอนนี้มีรุ่นละ5คู่เท่านั้นครับเพราะว่าในงานเชื่อมชุดนี้มันค่อนข้างที่จะทํายากทาช้าครับท่านใดจะเอาจํานวนก็แจ้งเข้ามาได้ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะต้องทําไว้ก่อน,นครับแต่ว่าถ้าท่านใดพร้อมตอนนี้ก็ทักเข้ามาได้เลยครับตอนนี้สินค้ามีแล้วพร้อมส่งโอเคนะครับแล้วก็เจอการคลิปต่อไปครับ You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power you're as long never as you're dreaming. There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back? Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?